จมูกที่เหมาะสมกับการทำแบบ close กับจมูกที่ไม่เหมาะสมกับการทำแบบ close นะคะ เป็นยังไงคลิปนี้มีคำตอบกันค่ะ จมูกที่เหมาะสมกับการทำจมูกแบบ closed rhinoplasty หรือแบบปิดนะคะ ก็ต้องเป็นคนไข้ที่ไม่ค่อยมีปัญหาของจมูกมากนัก เช่น จมูกไม่ได้สั้นเกินไป ปลายจมูกไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็โครงสร้างก็ค่อนข้างดี ปัญหาไม่ได้เยอะ กระดูกฮัมไม่สูงมากนะคะ อันนี้เราก็จะสามารถเสริมโดยการใช้ซิลิโคนและซ่อนแผลในจมูกได้ หรือที่เราเรียกว่า closed rhinoplasty ค่ะซึ่งการทำของเราก็จะดูว่าถ้าเกิดคนไข้มีผิวปลายจมูกที่บาง เราอาจจะมีการเสริมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนหลังหู หรือเนื้อเยื่อผิวหนังบางส่วน เพื่อเติมให้ปลายหนามากขึ้น และป้องกันการบางหรือทะลุได้ค่ะ ส่วนคนไข้ที่ไม่เหมาะสมเลยกับการทำจมูกแบบ closed rhinoplasty นะคะ อาจจะเป็นคนไข้ที่เป็นอุบัติเหตุจมูกหักมาก่อน หรือมีปัญหาค่อนข้างเยอะ แกนกลางจมูกเบี้ยว หรือมีปัญหาของปลายจมูกที่ใหญ่นะคะ หรือจมูกที่สั้นเกินไป ซึ่งปัญหาเหล่านั้นเนี่ยอาจจะแก้ไขได้โดยการทำ Open Rhinoplasty ค่ะ เพราะเราสามารถแก้ไขโครงสร้างได้ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเลย เหมือนบ้านเก่าที่เราไม่ชอบเลย เราต้องการที่จะทำโครงสร้างใหม่ทั้งหมด แบบนี้เราก็ควรจะทำแบบ Open แต่ถ้าเกิดบ้านเราค่อนข้างสวยอยู่แล้ว แต่เตี้ยไปนิดนึง เราอยากจะเพิ่มความสูงของบ้าน เราก็ทำเป็น Closed Rhinoplasty ก็คือใส่ซิลิโคนอย่างเดียวได้ค่ะแต่ถ้าคนไข้คนไหนยังไม่มั่นใจว่าจะทำแบบไหนดี ก็แนะนำเข้ามาปรึกษาที่อิสวีคลินิกได้เลยค่ะ